สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ Master Key คู่หูคู่เพลงอีกครั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ทุกคนนั้นย่อมมีความฝันและความหวัง เหมือนกับผมและเพื่อนผมคนนี้ครับ แน่นอนครับต้องมีความฝัน คุณใจครับ
ครับ
มีความฝันหรือเปล่าครับ
ผมนี่เป็นคนช่างฝันมากๆนะครับขณะที่ผมนอนฝันทุกวันเนี่ย
ครับผม
ผมไม่ต้องใส่แว่นเลย
เพราะเหตุใดฮะ
เวลาฝันผมก็มองไม่เห็นครับ
จะเสียเวลานะครับท่านผู้ชมครับพบกับพิธีกรประจำรายการดีกว่าครับพี่นุ่นและพี่โน่ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Master Key คู่หูคู่เพลง
มาสเตอร์คีคู่หูคู่เพล ง พบผู้แข่งขันเราดีกว่า
อ้าวเชิญเลยครับ
มีคะแนนสะสมกันมานะคะพี่อู๊ดนะคะ3คะแนนค่ะน้องจินนี่2คะแนนน้องอิมอชิตะนะคะ2คะแนนและพี่ชูศรีเชิญยิ้ม2คะแนนค่ะ ฝัน
ใครฝันอยากเป็นอะไรบ้างครับเอาเริ่มที่พี่ชูศรีก่อนดีกว่า
ค่ะ
ฝันอยาก มีครอบครัวเป็นอัคร มหาเศรษฐอาหาร
เศรษฐี
เศรษฐี
เศรษฐีครับ
เศรษฐี อยากมีคุณพ่อคุณแม่เป็นเจ้าของร้านเพชร
ค่ะ
ความฝันของผมนั้น เป็นผีพุ่งใต้ขึ้นมาทันทีพอเห็นแสงเพชรวับวับวับพุ่งลงเปรี้ยว
ร้านเพชร
หลังโรงลิเกครับ พ่อกับแม่กำลัง เอาเฮ้ เพชรลิเกคณะ ร้านหอมหวน8ครับผม
ถามน้องอิมบ้างน้องอิม
ตกใจหมดน้องอิมดีกว่าค่ะ
น้องอิมอยากเป็นแองเจลิน่าโจลี่ค่ะ
โอ้โหน้องอิมฝันไกล
ทำไมอะคะ
เพราะว่าน้องอิมจะได้เป็นภรรยาของแบรดพิตต์ค่ะ
มาก
และจินนี่ล่ะคะ
จินนี่ฝันเหมือนเด็กทุกๆคนนะคะอยากเป็นหมอ แต่ด้วยความสามารถของสมองที่เยอะเกินไป
อ้าว
ก็เลยได้ยังไม่ได้เป็นหมอ
ก็เลยยังไม่ได้เป็นหมอค่ะก็เลยทำงานอยู่ปัจจุบันอย่างนี้เป็นต้นไปค่ะ
อ้าวคุณอู๋ล่ะครับ
ครับ ฝันเมื่อกี้เลย ฝันอยากเป็นพิธีกรรายการ Master Key นะครับ
โอ้ย
พวกเรา รวมตัว ลุย
ลักษณะไม่ใช่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งโน้นอะ
มันแค่ความฝัน
ตรงนั้นอะตรงนั้น
เอาไม่เป็นไรครับเพราะว่าทางน้องผมสองคนก็ฝันอยากไปเป็นตัวแทนเล่นเป็นต่อครับ
อ๋อ
ครับ
ผมยอมลงทุนตัดขาสองข้างให้เท่าพี่เพื่อเป็นการแสดงผม
ยาว
ทำไมคุณพูดอย่างนี้ครับคุณสองตัวบาท
อย่าใช้ว่าสองตัวบาท
อย่าใช้อย่างนั้น
ใช้อะไรครับ
กะเรกะราชจะดีสักกว่า
ครับผม
เพราะผมใช้ตำแหน่งนั้นอยู่แจ็คและแจ๊สกะเรกะราชเมืองไทย
แล้ว
อ่ะคุณแจ๊คคุณแจ๊คถามเขาหน่อยวันนี้ศิลปินเป็นใคร
ค่ะ ศิลปินเป็นใครอะมัวแต่พูดถึงเรื่องความฝันหรือว่าเกี่ยวอะไรกับความฝัน
ศิลปินของเราในวันนี้ครับเป็นนักล่าฝัน
นักล่าฝัน
ครับผม
Academy Fantasia
ถูกต้อง
ครับผมเป็น คนที่ชนะเลิศในซีซั่นที่4ครับผม เขาคือ
น้องอะไรที่เวลาเจอกันเนี่ย วันนี้เจอกันเวลา8 โมงเขาเรียกว่า
น้องตรงเวลา
ใกล้แล้ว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 
แต่ละคน
เวลามันจะมียาขวดเล็กๆอยู่
ครับ
แล้วมีเหล็กงอๆคนแก่ชอบใช้
นะฮะ
เขาเรียกเป่ายา
ยาเป่าจมูกยาเป่าจมูก
เร็วเร็วเร็ว
ยาเป่าจมูก
เร็วเร็วเร็ว
ตลาดอะไรศุกร์เสาร์อาทิตย์เราไปเดินกันตลาด
จตุจักร เอกาเร็วใช่ป่ะ
อย่าไปรู้จักเขาเลยครับอย่าไปรู้จักเขาเลย
อ้าว
คุณ Nat ครับผม
อ้าวถ้าอย่างนั้นแน่นอนครับวันนี้มาพบกับหนุ่มผู้น่ารักของเราน้อง Nat ศักดาธร Nat AFC
หมดแล้ว ฉันรักเธอหมดใจ ทุ่มเทไปทุกอย่าง แต่ความหวังยังอยู่เลือนลอย และ